แพงและนัทสุภาพรค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออเออ
อ่ะหยุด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 ก่อน โอ้ยหัวใจจะวาย
พี่นัทมาใกล้ๆน้องสาวหน่อยเอออย่างนั้นแหละ
อ๋อ พี่นาพี่พระแพงกินอะไรเป็นอาหารกันน่ะ
ค่ะ
นะครับ
พี่ดูตั้งแต่อยู่ในบ้านเนี่ยจนถึงวันนี้ทำไมเสียงมันดีขึ้นเรื่อยๆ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 อย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ
พัฒนามาเพื่อมางานนี้แหละครับวันนี้โดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
เล่าหน่อยว่าช่วงนี้ทำอะไรยังไงกันบ้าง มีงานเยอะกันขนาดไหนเพราะพี่ดูคิวในเว็บแล้วมันเยอะเหลือเกิน
ตอนนี้ เหรอคะก็ เอาหนูก่อนละกัน ตอนนี้แพนก็มีละครช่อง7นะคะที่งานหน้าซอยนะคะตอนวันจันทร์ 10:30 ถึง 11 โมงแล้วก็มีช่อง 9 นะคะเสาร์อาทิตย์เรื่อง บริษัทสร้างสุขนะคะ แล้วตอนนี้ก็มีโอกาสได้ไปเป็นทำเพลงเบื้องหลังให้กับน้อง AF7 หนึ่งคนนะคะน้องมิวนะคะ
อ่า
เป็นโปรดิวเซอร์เป็นโปรดิวเซอร์ดูให้แล้วก็แต่งเพลงให้
เดี๋ยวนะ เป็นโปรดิวเซอร์
เป็นโคดีกว่า อย่าเรียกโปรดิวเซอร์เลยดูห่างไกลไปค่ะ เอาเป็นว่าเราแต่งเพลงให้ดูแลน้องเขาดีกว่าค่ะ
เหรอแล้วเวลาเราดูแลน้องเขาเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันแบบวิธีการเป็นยังไงบ้างอะจ๊ะ
หนูก็ตามสไตล์แพงค่ะก็ให้น้องเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากจะมาตีกรอบให้น้องอะไรมากมายเนาะเวลาการที่เป็นศิลปินควรจะมีความคิดที่รู้สึกว่าเป็นตัวเราในการที่จะแสดงออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะให้น้องเป็นของน้องเองซึ่งน้องมีเป็นคนที่น่ารักมากๆนะคะจากการได้ทำเบื้องหลังแล้ว
ยังบอกไม่ได้ใช่ป่าวว่าใครยังไม่ได้บอกใช่ป่ะ
อ้าว บอกแล้ว
เอาเมื่อกี้พูดชื่อแล้วเหรอ
พูดแล้วใช่ก็
อ๋อโอเค ทำไมไม่ได้ยิน
ใครนะใครนะ
ไม่
พี่ฟังไม่ทันเลย
ใช่แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะมีซิงเกิลในปีหน้า เพราะว่าเราจะทำวางแผนใหม่ค่ะค่ะแค่นี้แหละค่ะ
ครับผม
เยอะนะนั่นน่ะ
หลายอย่างนะ
ไม่
เยอะนะนั่นน่ะ
ค่ะ
สุดยอดเลยนะคะ แล้วก็น้อง Nat บ้าง
ของนัทก็มีซิงเกิลใหม่ที่เพิ่งปล่อยสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ชื่อว่านาทีเงียบงันครับลองหาฟังกันได้นะ
เมื่อไหร่หนูจะได้ออกเหมือนกัน
<laughs> รอหน่อยดิรอหน่อยดินาทีเงียบงัน
ชื่อเพลงชัดๆหน่อยนาที
นาทีเงียบงันครับ
นี่นึกนาทีเลิกงาน
ว่า <laughs> โอ้ย
โอ้โหทีเงียบ
ถ้านาทีเลิกงานป่านนี้คงดังพลุแตกไปแล้วภายในอาทิตย์เดียว
ทีเลิกงานรู้สึกดีใจ
<laughs> นาทีเงียบงันนะหาฟังได้นะครับแล้วก็อาทิตย์หน้าจะถ่าย
ค่ะ
MV แล้วเร็วๆนี้คงได้ดูกันครับแล้วก็นอกจากผลงานเพลงก็มีผลงานหนังสือนะครับชื่อมองทุกอย่างจากทุกมุมเขียนกับสำนักพิมพ์อมรินทร์ไม่รู้วันนี้ทางอมรินทร์เขาจะเอามาหรือเปล่าก็
มีหนังสือด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
เขียนเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
เขียนเกี่ยวกับประสบการณ์สมัยที่เรียนอยู่ที่ฮาร์วาร์ดครับแต่ว่านั้นก็โยงเข้ามากับชีวิตในปัจจุบันที่อยู่ในวงการบันเทิง
ที่ไหนนะที่ไหนนะ
ที่ฮาร์วาร์ดครับ ที่อเมริกา
เอาสำเนียงใหม่ค่ะสำเนียงใหม่ค่ะ Again please
OMG อะไรอ่ะน่าสนใจมากเลยแล้วมันจะเป็นแบบประมาณไหนคะ
ครับผม อะไรนะครับ
มันจะเป็นประมาณไหนอ่ะ
เอามันเป็นหนังสือแบบบทความสั้นๆพูดถึงมุมมองเรื่องต่างๆครับตั้งแต่แบบ Facebook ยันเรื่องแบบสมัยที่นัทอยู่วงอะคาเพลล่าหรือว่าเรื่องในวงการบันเทิงมีหมดเลยครับ
อื
อื แต่เป็นเรื่องที่แบบชีวิตคนทั่วไปเอาไปประยุกต์ใช้ได้แน่นอนครับผม
หรอ
ใช่
แบบว่าคืออ่านแล้วติด
คือวันนี้คือนักจะชอบอ่านแนวแบบว่าพี่เอ๋นิ้วกลมวันนี้ก็มาด้วยเมื่อกี้เจอพี่เขา เป็นนักเขียนไอดอลคนหนึ่งของนัทนะครับ
ได้เห็นแล้ว
ค่ะ
ครับผม
ว้าวคนหนึ่งนะคะ ผันตัวเองไปเป็น co-producer เร็วๆนี้ต้องเป็นโปรดิวเซอร์เต็มตัวแน่นอน
ยังค่ะอีกไกล
และอีกคนหนึ่ง
<laughs> สาธุ
ผันตัวเองไปเป็นนักเขียนด้วยอะไรด้วย
ครับแต่ก็ยังเป็นนักร้องนะครับนักร้องเป็นหลัก
และแน่นอน
ตอนนี้เราเอาอาชีพที่เรารักที่สุดก่อนดีกว่า
ร้องเพลงเป็นหลักนะ
ร้องเพลงนี่แหละค่ะ
เป็นหลักแล้วซึ่ง
ดีที่สุดค่ะ
ครับ
อัลบั้มใหม่ก็จะได้มีให้ฟังทั้งของทั้งสองคนเลย
เร็วๆนี้เร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้นะคะ
ค่ะ
ครับ
พูดคุยติดต่อกับน้องๆทั้งสองคนได้ทางไหนคะง่ายสุด
ของ Nat น่าจะเป็น Facebook ครับ facebook.com/nat.sakdathorn เลยนะครับ nat.sakdathorn แล้วก็ในนั้นก็จะมีลิงก์ไปเว็บไซต์แฟนคลับที่น่ารัก <laughs> ชื่อ natmacha.com นะครับแล้วก็มี Twitter ด้วยครับ follow กันได้
โอ้ทุกอย่างทุกอย่าง
เหมือนกันค่ะ
ทุกอย่างเอาให้ครบ social network
เล่นเองบอก เล่นเอง
ของแพง
เล่นเองหมดเลยครับ
บอกเล่นเอง
อันนี้ทวิตเตอร์เป็นคนที่
ค่ะ
follow คนเยอะมาก
อ่า
คน follow พี่ Nat เยอะมากนะคะก็ของแพงถ้าอยากจะรู้รายละเอียดหรือว่าไปมีงานที่ไหนก็ไปที่ www.phaphaengclub.net นะคะก็เป็นคลับของพระแพงของ PBC นะคะเข้าไปดูได้มีตารางงานแล้วก็มี Twitter นะคะแพงสกังก็เข้าไปดูได้นะคะ
อย่างเช่นที่แบบอยากเป็นศิลปินใหม่ให้แบบพ่อแพง produce อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ที่เข้าไปแบบแล้วโพสต์รูปแบบว่าโพสต์เสียงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยได้ปะ
อ่ะค่อยลองดูค่ะมาเลยมา
นี่
ส่งคลิปมา
โอเคขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพระแพงและ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ Happening ด้วยครับ
น่ารักไหม โอ้ย